เจอเธอเดินเข้ามาอีก say hi ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ได้แค่แค่มองเธอเจ้าชู้มองตาเธอนี่นานนะฉันก็ดูออก Baby come and catch me แต่ฉันว่าเธอมันรีบ yeah Baby I'm a Ferrari Baby ลองดู my drip yeah Weirdo But I can slow down mm-hmm. You better slow down Baby ระวังเธอจะหลงทางเธอควรจะคว้าไว้ให้เธอจะไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝัน Baby come catch me if you can เตือนเอาไว้นะคนระวังใจอย่ามาเล่นกับไฟ Baby come catch me if you can เธอจะช้าก็ไม่มีวันจะได้ต้องไล่ให้เธอ If you wanna vibe with me Baby เธอต้องเร็วกว่านี้เธอรู้มันไม่ง่าย If you wanna vibe, baby, if you wanna vibe, baby, catch me if you can.
Wanna catch it? ที่ฉันตามทัน baby run don't stop it เธอทำฉันตามแล้ว you won't be free If you want real เธอไม่ใช่ Ferrari นะ uh, มองที่สายตา baby you so shine มาด้วยกันตอนที่มันจะสาย baby let's go fly say one two three yeah Make it come no escape for the not to stop มีเธอเดินเข้ามาเต้นอยู่ในใจไปด้วยกันเลยไหม come with me now ฉันก็แพ้เธอเองก็ดูดี leave it flat ทิ้งไว้ตรงนี้ Wanna catch เธอตามไม่ทันให้เธอเข้ามา let's make it done.
Baby come catch me if you can เตือนเอาไว้นะคนระวังใจอย่ามาเล่นกับไฟ Baby come catch me if you can ถ้าเธอช้าก็ไม่มีวันจะได้ต้องไล่ให้เธอ If you wanna vibe with me Baby เธอต้องเร็วกว่านี้เธอรู้มันไม่ง่าย baby If you wanna vibe, baby, if you wanna vibe, baby, catch me if you can.
Baby ระวังเธอจะหลงทางเธอควรจะละไว้เธอถ้าไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝัน Baby, come catch me if you can. เตือนเอาไว้นะควรระวังเธออย่ามาเล่นกับไฟ Baby, come catch me if you can. เธอที่ฉันคงไม่มีวันจะรักกันไม่มีทาง If you wanna vibe with me, baby เธอต้องเร็วกว่านี้เธอระวังไม่ง่าย baby. If you wanna vibe, baby, if you wanna vibe, baby, catch me if you can. Yeah. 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 Yeah.
แรงดีมากทุกคน
สุดสุดสุดสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
มาเอาน้ำไหมคะ เอาน้ำไหมคะ
คือเขาร้องเขาเมื่อกี้ให้เราไง ต้องเจ็บคอเอาน้ำเราเล่น มา
อ่ะต่อ
สวัสดีค่ะพวกเรา
มินดี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนในสตูดิโอนี้เลยนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางเพจ Facebook อ่า
Search
Studio ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางรายการครอบครัวดนตรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เรามาแบบแนะนำตัวทีละคนกันดีกว่าเผื่อใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเรานะคะ ว่าเราคือใครนะคะ
มา
คนแรก
เริ่มจากหนูแล้วกันนะคะ
เอ้ย
เฮ้ยมีท่าด้วยแพงจังวินดี้ค่ะ main vocal ค่ะ แล้วก็เป็น
น่ารัก
ค่ะ
คนนี้ยังไง
สวัสดีค่ะ เกรซมินดี้ค่ะ เป็น main dance แล้วก็เป็นน้องหมาของวงค่ะ
อ่ะคุณอย่ายอมสิครับเขาเห่ามาเลยนี่
สวัสดีค่ะหมิงหมิงมินดี้ค่ะ จริง ๆ หนูเป็นยีราฟของวง แต่ว่าวันนี้ขอเป็นนกกระจอกเทศหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจทำไมยีราฟของวงนะคะ คือสูงที่สุดของวงค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่หนูตั้งเป็นแบบนกกระจอกเทศนะคะ เพราะว่ามันวิ่งเร็วดีค่ะ ทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมคะ ทุกคนดูนะคะ
เอาเลยเหรอ เอาจริงใช่ไหม
เอาเขาโชว์ด้วย
หนึ่ง
กลัวทุกคน
อันนี้ซ้อม อันนี้ซ้อม
กลัวจัง
Ready steady
มินดี้ go
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ
อ่ะ
next next
ไอรีนมินดี้นะคะ เป็น main rap ของวงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นลูกเสี้ยวอังกฤษไทยที่พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ
ร่างนี้หน่อย
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ได้นี้น้อยนะคะ โอเคมา
อ่ะคนต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกกี้ MINDY นะคะ เป็น main vocal แล้วก็ main dance แล้วก็ยังเป็นพี่ใหญ่ที่ตัวเล็กที่สุดของวงค่ะ
เยอะ
เยอะนะคะ เยอะ
เอาละ
สุดหล่อ
สวัสดีค่ะ แพร MINDY ค่ะ เป็นนักกล้ามของวงค่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อ อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อยากดูเราอะไรอย่างงี้
จะถอดเสื้อ
มาคนสุดท้ายหนูเองค่ะ สวัสดีค่ะของปา MINDY ค่ะ เป็น main dance แล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยจีนค่ะ我不会听中文呐，但是我爱你นะ
เอ๊ะแปลว่า
แปลแปลแปลว่า
แบบฟังภาษาจีนไม่ค่อยออกแต่ว่ารักเธอนะ
ปล่อยให้เอ้ย
นี่แหละนี่แหละ มา
ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เราแนะนำตัวกันแบบพอหอมปากหอมคอแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือเราต้องขอขอบคุณทาง TDAY Music Playground นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรามาแสดงที่นี่นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้แบบมาที่นี่เป็นแบบ Live Search Studio เป็นสตูดิโอเลยแล้วก็มีคนดูด้วยใช่
ใช่
คือปกติจะเป็นแบบเวที stage ธรรมดาที่อยู่กลางแจ้งอะไรอย่างนี้
ถูกถั่วต้ม
แต่ครั้งนี้คือเป็นเวที stage ที่อยู่ในสตูดิโอ
ใช่ คือและที่สำคัญปกติเราอยู่ในสตูดิโอจะไม่มีคนดู
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
แปลกใหม่มากวันนี้
ที่ทำงาน
ทำงานพี่ทีมงาน
ทีมงาน
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส MINDY แบบมีมาสร้างโอกาสสร้างประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
อ่ะ
ก็เพลงเมื่อกี้ที่พวกเราเพิ่งโชว์ไปนะคะ นั่นก็คือเพลง Catch Me นั่นเองเป็นซิงเกิลที่
Catch Me ค่ะ
ห้า นะคะ ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา MINDY เลย ซึ่งเพลงนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ เพราะว่าเรา featuring กับคุณจังทีวง BUS ด้วยค่ะ
เย้
ใช่ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะคะ สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube BDLMD นะคะ ส่วนถ้าใครอยากฟังเพลงเนี่ย ก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากเพลง Catch Me ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถไปเต้น Challenge ใน TikTok ได้นะคะ ติด Hashtag Catch Me underscore challenge ค่ะ
ถูกค่ะ
อย่า
อ่ะไหนๆเราแบบพูดถึงซิงเกิลล่าสุดมาแล้ว
อืม
อยากย้อนความหลังสักนิดหนึ่ง
อุ้ย
ยังไงคะ
ว้า อย่างอื่นอย่าไอ้ก่อนแล้วเอ้ย
ร้องไห้อะไรอ่ะ
เราเราไม่เล่นมุกนี้ดีกว่า
ใจเย็นครับใจเย็น
เราไม่เล่น
โอเค โอเค
อ่ะคือว่าเราเกริ่นก่อนนะคะเผื่อใครที่แบบว่าอาจจะไม่รู้จัก MINDY มาก่อนนะคะ คือพวกเรามาจากรายการ Survival ชื่อว่า Blow Your Mind ค่ะ แล้วก็เป็น หก คนสุดท้ายรวมถึงพี่ของเปาออดิชั่นเพิ่มเข้ามานะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้เราเอาเรียกว่าอะไร stage พิเศษมาให้ทุกคนดูค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราเอาอ้า
แฟนคลับคือตื่นเต้นมา
เริ่มละเริ่มเต้นมาก
เสียงมาละ เขินกันใหญ่เลย
เรา เราเอามาจาก mission เต้นเอ่อเพลงเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
คาดธงซาวเปล่ะคะ
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย หมอนี่เลยนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเราเอามาจากของ เอ้ยเพลง
เราเราเราเต้นเพลง Not Bad ของพี่วง Pixie ค่ะ
คือมันมันมันแบบว่ามันเซ็กซี่มาก
แซ่
เราก็เลยอยากเอามาโชว์ให้ทุกคนดูวันนี้ เป็นอะไรใหม่
อะไรใหม่ๆ เพราะว่า
ใหม่
เพราะว่าอะไรตอนนั้นคือเราอ่ะ มีคนเต้นแค่ สาม คนค่ะ
ใช่ มีใครบ้างคะ มีใครบ้าง
ดูครับ
นี่นี่มีสามคนนี้
สองสามอ่า
แต่ว่าครั้งนี้คือเราเต้นกันแบบ เจ็ด คนเลย
ใช่เวอร์ชันแบบพิเศษ
ๆ ใส่ไข่
ไหนใครแบบเป็นพิกเซลบ้างไหมคะ
อันนี้แรงมาก
เออใช่ถูกต้อง งั้นเราพร้อมพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อม
ทุกคนพร้อมไหมคะ ชาว TDAY พร้อมไหมคะ
โอเค
Let's do it, guys. Let's go.
Let's go.
Let's go ฉันจะมาคือยัง
ทุกคนกรี๊ดให้ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบมาทักว่าเป็นไงทำไรอยู่ครับอยากไปไหนจะเมื่อไรจะก็เมื่อไรก็จริงนะเอาจริงๆก็ดีอยู่นะ ก็โอเคแต่พอก่อน Let it go let it go ไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าฉันแค่ไม่ชัวร์ Let it go let it go เดี๋ยวจะเกินเลยแต่จะคิดก็เชิญเลย Woo ก็ดีที่เธอเอาใจใส่เมื่อเธอไว้อย่าปรึกษาขอบคุณทุกเรื่องที่แล้วมาแค่มันไม่พอนะมันจะเกินไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ถ้าเธอจะเกินไปยื้อไว้ฉันยังเกรงใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ถ้าเธอจะเกินไปยื้อไว้ฉันยังเกรงใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
จบแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ MINDY วันนี้แซ่บไหมคะ
นี่คือเราแบบตัดเฮ้ยเขาบอกว่าแซ่บกันมาก
เมื่อกี้ที่แบบเงียบไปสักพักเขาช็อกอยู่
เขาช็อกว่าจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
จบเร็วเกิน
ดูจบแล้ว beat drop แล้วมีต่ออะไรอย่างงี้เปล่า
เออจริง
ได้เป็นแบบเวอร์ชันสั้นๆที่มีในรายการ Blow Your Mind
อ่า
ก็ถ้าใครอยากไปตามดูก็ไปตามดูได้นะคะทุกคนที่ช่อง YouTube BDLMD เหมือนเดิมเลยค่ะ เรามีแบบ playlist ของรายการ Blow Your Mind เอาไว้ รวมทุก stage หรือว่าเป็น full อี พี ก็มีก็ ถ้าใครอยากย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของ MINDY ก็ ย้อนไปดูได้นะคะ
Yeah.
ถูก
ไงต่อ
ก็
ขอบคุณนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเร็วไหมคะ
เร็วมาก
เร็ว
เร็วเนาะ
เร็ว จริง จริงปะเนี่ย
อืม
ถูก
เร็วมากเลยอ่ะแบบ เฮ้ย มีคนบอกว่าเอาอีกได้สิคะ
อยากได้อีกกี่เพลงคะ
เฮ้ย
เฮ้ย แต่เพลง MINDY มีแค่ห้า
เพลง MINDY มีแค่ห้า
สามสามอ่า
ซึ่งก่อนจะเข้าเพลงต่อไปนะคะ ก็อยากจะเห็นเขาเรียกอะไรนะคะ
ทะเลดา
ทะเลดาว
ว ทาราวเดย์ทะเลดาว
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอ้โห มุกตั้งแต่แบบ
โอเค
ขอโทษได้ไหมล่ะ
อุ๊ยทุกคนเนี่ยเริ่มเปิดแฟลช
โอ้ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมีคนเปิดแล้ว
กันแล้ว
ขอบคุณนะคะ
น่ารักที่สุดเลย
น่ารักมากเลย ซึ่งเพลงต่อไปนะคะ เราก็จะแบบเปลี่ยน mood มาแบบเพลงสบายๆอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนเป็นแบบเพลงอะคูสติกค่ะ ซึ่งมินนี่เคยร้องแล้วค่ะ ในแฟนมีตคอนเสิร์ตค่ะ ทุกคนเดาออกไหมคะว่าเพลงอะไร เฮ้ย มีคนเดาถูก ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะแล้วก็ไปพบกันเลยกับเพลง Heart Case ค่ะ
Let's go Bye.
ทะเลดาวสวยมากค่ะทุกคน
เธอนั้นมันอยากจะเธอจะเธอจะทนไม่ไหวเวลาที่ได้เจอเธอมันเหมือนจะสั่นกันมารอยยิ้มเธอแต่ฉันนี่มันไม่อยากจะคอยเวลาช้าลงแต่มันไม่มีทางช้าลงอยากจะกลับจะใส่กระเป๋าแต่ต้องไปไหนอยากจะหยิบแค่มันน้องเธอไม่รักกับเธอไม่รู้จะเป็นยังไง without you ฉันคงจะอยู่ไม่ไหว without you หัวใจของฉันให้เธอ My heart goes ฉันมีเธอความรักที่เธอให้กันฉัน keep always เสมออยากให้เธออยู่ข้างกันทุกวันเลย ทุกๆเรื่องที่เธอนั้นต้องเผชิญขอให้รู้ว่ายังมีฉันของเธอมีอะไรที่เธอไม่ไหวยังมีในหัวใจยังมีอะไรให้ส่งให้กันเธอดูแลอย่างดีเหมือนที่ฉันเคยสัญญาเธอรักษาอย่างดีไม่ให้เธอหายไกล Without you ฉันคงจะอยู่ไม่ไหว Without you เก็บเธอพักไว้ใส่เคสในใจตลอดมา จะได้เห็นหน้าเธอทุกช่วงเวลา
ฉันมีเธอ เก็บเธอไว้ในใจตรงนั้นเพราะว่าเธอสำคัญสำคัญ หัวใจ ของฉันให้เธอ My heart is ฉันมีเธอ ความรักที่เธอให้กันฉัน keep เอาไว้เสมอ อยากให้เธออยู่ข้างกันทุกวันเลย
Keep yourself in my case, I keep your heart in my chest. ฉันจะไม่ทิ้งเธอละไหนว่าเธอมั่นใจ No way ทุกๆช่วงเวลาที่ฉันจะมีเธอไม่ว่าตอนที่นอนแล้วหัวจะมอนฉันจะมีเธอฉันชอบตอนที่ยิ้มฉันชอบตอนที่แค้นฉันชอบตอนที่มองในตาฉันชอบที่เธออมฉันชอบที่เธอต้องฉันชอบทุกช่วงเวลาฉันโชคดีที่ฉันมีโอกาสได้รักเธอ You're my love, you're my life, you are my treasure.
เธอพับไว้ใส่เคสในใจตลอดมา จะได้เห็นหน้าเธอทุกช่วงเวลา My heart is ฉันมีเธอ เก็บเธอไว้ในใจตรงนั้นเพราะว่าเธอสำคัญสำคัญ หัวใจ ของฉันให้เธอ My heart is ฉันมีเธอ ความรักที่เธอให้กันฉัน keep เอาไว้เสมอ อยากให้เธออยู่ข้างกันทุกวันเลย
ขอมือหน่อยได้ไหมคะ
ทุกวันเลย ทุกวันเลย Heart
รักมินดี้ทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ โอ้โห
Yeah.
เราเราขอ shot feel หน่อยนะคะทุกคน ไป
ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย What's up guys? เอ้ยยกมือขึ้นได้นะคะเอ้ยพร้อมไหมคะทุกคน
Ready steady MINDY go.
ใจรักเธอคนเดิมที่ทำให้ใจสั่นเอาไม่รักกับเธออีกแล้วมันทำให้หัวสั่นฉันที่ไม่เคยปล่อยเธอให้ใครเข้ามาวุ่นวายใจใจ ฉันนั้นที่ที่ดีกับเธอให้
วันก็มันน่าไม่เคยเหมือนใครมันทำให้หวาดหวั่นทำไมต้องเธอเออไม่เข้าใจแล้วต้องทำไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คุณคะทำไมน่ารักน่าชัง ทำไงนะฉันจะได้ทักทายเธอ มาดู
ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก่อนที่เธอทำกับฉัน Blow my mind
เธอจะทำไม่ไหวเธอจะทำให้ใจ
ละลาย
แย่ละเธอละทำยังไงนะ
Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย my mind ก็เธอมันทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะระเบิด
Blow my mind, my hips, my head. I just wanna say don't break my heart. เธออันตรายและฉันก็รู้นะที่เส้นเส้นเอาที่เราเต้นยกไปเสิร์ฟแล้วสิกันนะต้องการจับใจก็จะเจ้านักการฉันแค่ก็ได้ เพื่อจะรับผิดชอบละถ้าฉันรู้รักผิดไปฉันจะรับชอบฉันนะได้เปล่าเออคุณคะทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู
ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก่อนที่เธอทำกับฉัน
Blow my mind เธอจะทำไม่ไหวเธอจะทำให้ใจละลาย แค่รักไม่จะรักทำยังไงนะ
Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย
My mind
ก็เธอมันทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะระเบิด แค่เธอยิ้มมามันก็ทำให้แทบตาย ช่วยหยุดน่ารักสักนาทีเถอะฉันขอ ไม่อยากต้องรักเพราะฉันเริ่มเลยได้ไหม
T J make some noise. Go!
ร่วมกันไหม เธอจะทำไม่ไหวเธอมันทำให้ใจละลาย
แย่ละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ
Blow my mind
รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย
My mind ก็เธอมันทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะระเบิด
ขอบคุณค่ะ ทุกคน จบแล้ว
จบแล้วไวมาก
จบแล้วอ่ะ
ไม่อยากไปเลย
ทุกคนทุกคนทุกคนชอบไหมคะเมื่อกี้ ชอบทุกโชว์เลยไหมคะ ขอขอ test ฝั่งเสียงฝั่งนี้ได้ไหมคะ ชอบไหมคะ นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนั้นเป็นไง
ชอบไหมคะ
โอ้ย
ทุกคนทุกคนทุก
ทุกคน
กันมาหนึ่งสองสาม
ชอบไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ cut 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 เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิด
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนึ่งสองสามชอบไหมคะหนึ่งสองสาม
ชอบไหมคะ
เอ้ย
โอ้ยใครจะไม่ชอบ ใครจะไม่ชอบปรบมือและกรี๊ดดังๆให้อีกทีกับ MINDY นะครับ
ขอบคุณค่ะ
คือตอนแรกบอกน้องไว้ว่าจะไม่